จะสร้างบ้านทั้งทีจะจ้างผู้รับเหมา หรือ บริษัทรับสร้างบ้านดี บ้านนะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะคะใฝ่ฝันว่าในชีวิตเนี่ยต้องมีสักหลังใช่ไหมคะแต่ว่าการสร้างบ้านการปลูกบ้านเนี่ยก็มีหลายๆอย่างเลยนะคะที่ต้องให้คำนึงเช่น แบบบ้าน การขออนุญาตก่อสร้างวัสดุการหาแรงงานและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เจ้าของบ้านนะคะจึงจำเป็นต้องจ้างผู้รับเหมาหรือบริษัทรับสร้างบ้านนะคะเพื่อให้ได้บ้านตามแบบที่ตนเองต้องการค่ะแต่ว่าทั้งสองแบบนี้นะคะจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนั้นมาฟังกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การจ้างผู้รับเหมาก่อนเลยนะคะการที่เราจ้างผู้รับเหมานะคะผู้รับเหมาเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบให้เรานะคะเรานะคะต้องไปให้สถาปนิกหรือว่าวิศวกรนะคะออกแบบให้แล้วก็ขออนุญาตแบบการก่อสร้างให้ก่อนหลังจากนั้นนะคะก็นำเอาแบบบ้านที่เราออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยไปให้ผู้รับเหมานะคะเสนอราคาข้อดีของผู้รับเหมานะคะก็คือเจ้าของบ้านนะคะสามารถเปรียบเทียบราคาของผู้รับเหมาแต่ละเจ้าได้นะคะว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่ แต่ข้อเสียของการจ้างผู้รับเหมาเองนะคะก็คือ ควบคุมระยะเวลาค่อนข้างยากนะคะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างค่อนข้างจะนานนะคะและงบประมาณเนี่ยอาจจะบานปลายด้วยค่ะเสี่ยงที่ผู้รับเหมานะคะจะทิ้งงานได้สูงมากอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะผู้รับเหมานะคะอาจจะโกงสเปควัสดุ อาจจะใช้วัสดุคุณภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะเพื่อจะทำให้ ตอนที่ประมูลราคานะคะถูกลงข้อนี้นะคะก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ค่ะส่วนต่อมานะคะมาพูดถึงเกี่ยวกับบริษัทรับสร้างบ้านกันค่ะบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยก็จะออกแบบแล้วก็ก่อสร้างคือเบ็ดเสร็จไปในตัวเลยนะคะ โดยส่วนมากนะคะบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยจะมีแบบให้กับลูกค้าเลือกสามารถปรับเปลี่ยนแบบแล้วก็วัสดุได้พอสมควรนะคะ และในส่วนงบประมาณนะคะก็จะเป็นไปตามที่ตกลงไว้ค่ะงบประมาณเนี่ยไม่บานปลายแน่นอนบริษัทรับสร้างบ้านนะคะจะมีความสามารถในการควบคุมงบประมาณได้ดีกว่านะคะเนื่องจากมีแบบที่ชัดเจนนะคะและสามารถควบคุมระยะเวลาในการก่อสร้างได้ดีมากกว่าอีกด้วยค่ะจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างค่อนข้างที่จะสั้นกว่านะคะและเมื่อเกิดปัญหานะคะสามารถติดตามได้ง่ายเพราะว่ามีคนรับผิดชอบที่ชัดเจนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าการมีบ้านสักหลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กว่าจะหาแรงงานได้หาแบบที่ถูกใจ และที่ยากไปกว่านั้นคือคนที่สร้างบ้านให้เราค่ะทำยังไงไม่ให้โดนโกง ไม่ให้โดนทิ้งงานนะคะ เพราะฉะนั้นควรเลือกให้ถูกเลือกให้ดีนะคะ แต่ถ้าให้แนะนำนะคะ แนะนำให้เลือกบริษัทรับสร้างบ้านจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นบริษัทนะคะ เราสามารถตามได้ง่ายมีที่อยู่ที่ชัดเจนนะคะ และเรานะคะขอแนะนำบริษัทรับสร้างบ้านนะคะ ชื่อบริษัท TP Home นะคะ รับสร้างบ้านในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทางเรานะคะมีทีมวิศวกรและทีมสถาปนิกนะคะมืออาชีพ โดยเจ้าของบ้านนะคะสามารถพูดคุยออกแบบได้ร่วมกับสถาปนิกเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเราสามารถทำตามงบประมาณของท่านได้เลย ถ้าหากสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ